กำลังของอาสาสมัครรักษาดินแดนยังคงคุ้มกันพื้นที่ในส่วนราชการของอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะบริเวณสามแยกซึ่งเป็นเขตรอยต่อในหลายหมู่บ้านเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงแม้ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจะเกิดเหตุความรุนแรงแค่แปดครั้งทำให้อำเภอกะพ้อกลายเป็นหนึ่งในห้าอำเภอที่อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ยกเลิกพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนำพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมาใช้แทน แม้ว่าอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนั้นจะเกิดเหตุความรุนแรงเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจนทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นอาจจะหยิบยกให้อำเภอกะพ้อถูกยกเลิกหมายพรกฉุกเฉินนะคะแต่ว่าสำหรับชาวบ้านและหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นยังคงเห็นว่าพรกฉุกเฉินนั้นยังคงมีความจำเป็นนะคะเพราะว่าภูมิประเทศของอำเภอกะพ้อซึ่งมีรอยต่อติดกับหลายอำเภอที่ยังคงเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นค่ะ ภูมิประเทศของอำเภอกะพ้อที่ติดกับอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสและอำเภอรามันจังหวัดยะลาซึ่งล้วนเป็นพื้นที่ที่ยังคงเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นบ่อยครั้งทำให้หน่วยงานราชการอย่างอำเภอที่ต้องกลายมาเป็นหน่วยงานหลักที่จะต้องเข้ามาดูแลพื้นที่แทนทหารเริ่มกังวลหากมีการยกเลิกการใช้พรกฉุกเฉินจริงเพราะแม้จะมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นไม่มากนักแต่จากรายงานด้านการข่าวก็ยังคงแจ้งเตือนมาโดยตลอดและหากไม่มีการใช้กฎหมายพิเศษอำเภอกะพ้อก็อาจจะเสี่ยงที่จะถูกใช้เป็นสถานที่พำนักของแนวร่วมจึงกลายเป็นภาระหนักที่กำลังอสซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันแค่ เจ็ดสิบห้า คนที่ต้องเข้ามาดูแลพื้นที่ทั้ง สาม ตำบล ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน
จำเป็นที่ยังต้องใช้พรกอยู่นะครับ คือถ้าจะให้ยกเลิกเนี่ยคงยาก เพราะตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังต้องพึ่งหน่วยกำลังในการที่จะดูแลรปภพื้นที่อยู่ ยิ่งกับกระเพาะเนี่ยผมว่าเป็นพื้นที่รอยต่อของของสามสามจังหวัดด้วยนะครับ เพราะว่า มันหนึ่งก็ตรงนี้ก็รามันและยะลานะครับสองก็บาเจาะ อีกส่วนหนึ่งเราก็มีพื้นที่ที่มันเป็นจุดล่อแหลมก็คือมีพื้นที่เขาบูโดเนี่ยอยู่ติดติดกับอำเภอเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลเนี่ยผมคิดว่ายังต้องยังต้องพึ่งหน่วยกำลังนั่นแหละ
อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี อำเภอกาบัง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา อำเภอแว้ง และอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส เป็น ห้า อำเภอที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสนอให้สภาความมั่นคงแห่งชาตินำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่จะต้องวิเคราะห์ถึงความพร้อมของพื้นที่นั้น ทั้งสถิติเหตุรุนแรง ความพร้อมของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย และตำรวจที่จะมาชดเชยกำลังทหารรวมถึงรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน แรงผลักดันที่ทำให้มีการเสนอให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน คือเสียงเรียกร้องจากองค์กรเอกชนและประชาชนบางคนที่เห็นว่ากฎหมายพิเศษส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต และสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน สวนทางกับหน่วยงานด้านความมั่นคงที่มองว่ากฎหมายพิเศษมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ควบคุมเหตุความรุนแรง เพื่อให้การเข้าค้นหรือการจับกุมกระทำได้ทันทีซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ใช้กฎหมายเหล่านี้เท่าที่จำเป็น และใช้อย่างระมัดระวังอยู่แล้ว TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน